Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าใครกำลังมองหาเรื่องราวของการเสริมรายได้ด้วยธุรกิจความงามแล้วก็ต้องฟังดีๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ดิฉันพาทุกท่านนะคะ มาอยู่ที่ เอ็ม เอฟ Academy ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจความงามที่ครบวงจรและน่าสนใจมากๆค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้บริหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ฟลุกนะคะ
ค่ะ
เรียนถามก่อนว่า เอ็ม เอฟ เอ็ม Academy นี่เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับการสอนทางด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ ที่ เอ็ม เอฟ Academy นะคะ เราเริ่มต้นจากการเป็นโรงเรียนก่อนนะคะ
อืม
เราเปิดเป็นโรงเรียนมาได้ เจ็ด ปีแล้ว นอกจากนี้เราก็ยังมีการต่อขนตานะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีการสอนทำคิ้วสักคิ้วนะคะของเราจะเป็นการทำลายเส้นตามหลักโหงวเฮ้ง
คิ้ว ค่ะ
แล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยคือการทำคิ้วตามหลัก
อืม
ห้า ธาตุ five elements หรือที่เรียกว่าหวูสิงของเมืองจีนนะคะ
ค่ะ
เป็นการทำคิ้วเฉพาะบุคคลให้เหมาะกับธาตุของแต่ละคนนะคะค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำเรื่องคิ้วสักนิดได้ไหมคะ เพราะว่าธุรกิจตอนนี้ในเรื่องของการเพ้นคิ้วหรือสักคิ้วสามมิติหรือหกมิติเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมาก เวลาคุณผู้ชมสนใจอยากจะเรียนเนี่ยต้องมีพื้นฐานยังไงบ้างคะ
เอ่อควรจะมีพื้นฐานในการชอบเรื่องสวยงามก่อนนะคะ
โอ
อันนี้เป็น้สิ่งสำคัญเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างฝึกได้ แต่ต้องมาจากความพึงพอใจลึกๆของเรา
ค่ะ อืม
ความเป็นตัวตนของเรา คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีพื้นฐานเรื่องการแต่งหน้าหรือเขียนคิ้วไม่เป็น
ค่ะ
แต่เราชอบ เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ได้พื้นฐานของการทำคิ้วก็คือการรับรู้โครงคิ้วนะคะ
ค่ะ
การวาดโครงคิ้วให้ถูกต้องสวยงามแล้วถูกหลัก แล้ว แล้วตอนนี้ก็มีการใช้โหงวเฮ้ง แล้วก็ธาตุเข้ามาเกี่ยวข้อง การที่จะทำงานให้บริการแล้วก็ด้านความสวยงามแบบนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าคุณก็ต้องชอบเรื่องความสวยงามเป็นที่ตั้งนะคะ คือในใจคนเราถ้าฟุกเชื่อว่าคนเราถ้ามีความชอบ เป็นทุนเดิมอะค่ะเราก็จะมีความตั้งใจและความสนใจที่จะทำสิ่งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีประสบการณ์ไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณสนใจในเรื่องความสวยงามแล้วมีความตั้งใจจริงอะค่ะ คือธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่กำลังมานะคะ อาศัยความที่คุณมีความตั้งใจจริง แล้วคุณก็มีความชอบในเรื่องความงาม แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ฟุกมากที่ให้เกียรติกับรายการของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ